สถาบันพระบรมราชชนกเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมุ่งสร้างบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขที่จะเป็นกำลังหลักในระบบบริการสุขภาพของประเทศไทย มุ่งสร้างผู้นำและนวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน ประวัติความเป็นมาสถาบันพระบรมราชชนก แต่เดิมกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ตามพระราชกฤษฎีกา การแบ่งส่วนราชการกระทรวงสาธารณสุข ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดตั้งกองงานวิทยาลัยพยาบาล และได้มีการโอนสถาบันการศึกษาที่ผลิตพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล ที่เคยสังกัดในกองการศึกษากรมการแพทย์และกรมอนามัย ไปสังกัดกองงานวิทยาลัยพยาบาล มีการจัดตั้งกองฝึกอบรม โดยให้ศูนย์ฝึกอบรมภาคทั้งสี่ภาคมาสังกัดกองฝึกอบรม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จัดตั้งสถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุขโดยมีการรวมหน่วยงานที่ทำหน้าที่ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านสุขภาพโดยตรงเข้าด้วยกัน ใช้ชื่อย่อว่าสผคขึ้น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สถาบันพัฒนากำลังคนด้านสาธารณสุขได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระนามาภิไธยสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมเป็นชื่อสถาบันว่าสถาบันพระบรมราชชนกโดยมีการตราเป็นพระราชกฤษฎีกาการแบ่งส่วนราชการสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุข สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อวิทยาลัยพยาบาลในสังกัดว่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีและต่อท้ายด้วยชื่อจังหวัด สำหรับวิทยาลัยที่ได้รับพระราชทานชื่ออยู่ก่อนแล้วให้คงชื่อที่ได้รับพระราชทานต่อไป ซึ่งได้แก่ วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคาม วิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี พระอิสริยยศในขณะนั้นได้พระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยสิรินธร และพระนามาภิไธยย่อสธ มาเป็นชื่อของวิทยาลัยการสาธารณสุขโดยเปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร และต่อท้ายด้วยชื่อจังหวัด ปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุข ได้รับพระราชทานนามเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก พร้อมทั้งให้ประดิษฐานตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรมีกฎหมายว่าด้วยสถาบันพระบรมราชชนก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น และประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สถาบันพระบรมราชชนก จึงถือเอาวันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันสถาปนา สถาบันพระบรมราชชนก สถาบันพระบรมราชชนกมีวิทยาลัยในสังกัดรวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า แห่งประกอบด้วย สอง คณะ ดังนี้ คณะพยาบาลศาสตร์ ประกอบด้วย วิทยาลัยพยาบาลจำนวน สามสิบ แห่ง กระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ ประกอบด้วย วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จำนวน เจ็ด แห่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก จำนวนหนึ่งแห่ง วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี จำนวนหนึ่งแห่ง ตามมาตรา เจ็ด และมีหน้าที่ตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติ สถาบันพระบรมราชชนก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถาบันพระบรมราชชนก มีพันธกิจ เจ็ด ด้านที่สำคัญ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ในรัชกาลปัจจุบัน แต่งตั้งศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์นายแพทย์วิชัย เทียนถาวร ให้ดำรงตำแหน่ง อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก ตามมาตรา ยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติสถาบันพระบรมราชชนก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเข้าปฏิบัติหน้าที่ อธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะผู้บริหารสถาบันพระบรมราชชนก ประกอบด้วย รองอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก จำนวน หก คน ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก จำนวนสองคน ที่ปรึกษาอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก จำนวนหนึ่งคน ภายใต้การนำองค์กรของศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า มุ่งสร้างผู้นำและนวัตกรรมสุขภาพ สู่ชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน สร้างบ้าน สร้างคน สร้างชุมชน สร้างสุข ด้วย สบช Transformation ส หมายถึง สถาบันพระบรมราชชนก พร้อมผลิตบัณฑิตที่ต้องมีสมรรถนะ สี่ ซี โฟร์ ซี Critical Thinker เป็นนักคิดวิเคราะห์ Communicator เป็นนักสื่อสาร Collaborator เป็นผู้ทำงานร่วมกับผู้อื่น Creator เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ บ หมายถึง บูรณาการด้านวิชาการ วิจัย และนวัตกรรมสุขภาพเป็นเลิศ ช หมายถึง ชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียั่งยืน สถาบันพระบรมราชชนก มุ่งสร้างให้บัณฑิตเป็นคนที่มีวินัย หน้าที่ สามัคคี เสียสละ สัจจะ กตเวที การแบ่งส่วนราชการของสถาบันพระบรมราชชนก ประกอบด้วย หนึ่ง สำนักงานอธิการบดี สอง คณะพยาบาลศาสตร์ สาม คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สี่ สำนักวิชาการ สถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่มีรูปแบบบูรณาการ สร้างคน สร้างความรู้ สร้างนวัตกรรม มุ่งเน้นสร้างโอกาสทางการศึกษา สร้างความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพกลับคืนสู่ภูมิลำเนา เป็นบัณฑิตคืนถิ่น เพื่อการพัฒนาชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และยั่งยืนต่อไป สถาบันพระบรมราชชนก มุ่งสร้างผู้นำ และนวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน